ต้มเส้นสปาเกตตี้นะคะทุกคน วันนี้เราจะมาผัดสปาเกตตี้ผัดพริกแห้ง ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ตอนต้ม สัก8 นาที ทุกคนใส่ไปหมดเลย ทีนี้ก็ พอผัดออกมานี่ได้3 จานเลยนะคะทุกคน ไม่น้อยเลยทีเดียว ใส่ต้มไปก่อน ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะทุกคน กระเทียมแล้วก็เบคอนนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ชอบมากๆเลยนะคะทุกคน เครื่องปรุงน้อยมากไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะมากมาย พอกระเทียมกับเบคอนนะคะ เริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกได้เลยนะคะ ต้องกรอบมาก คั่วให้หอมสักพักหนึ่ง ให้พริกเขาอะกรอบๆเล็กน้อยนะคะ มันจะมีความเผ็ดนิดนึง แล้วก็เติมเส้นลงไปเลย เมนูนี้ผัดง่ายมากนะคะ แต่ติดกระทะเล็กน้อย ต้องใส่อะไรเลยจ้า ใส่แค่เกลือนะคะ ค่ะ แค่นี้ เกลือแค่นี้นะคะ เบคอนจะแตก เฮ้ย อันนี้เราใช้กระทะปิดนะคะทุกคน ไม่ต้องใช้กระทะเทฟลอน ก็เลยปิดนิดนึง แค่นี้เลยค่ะ แล้วก็มาชิมดูเลย โรยด้วยผัก โหระพา หอมเคล้าเข้ากัน พริกไทยเล็กน้อย แค่นี้ สุดยอดเมนูค่ะ นำเสนอนะคะ ไปทานกันเลยจ้ะทุกคน ย่า โอเค